แต่การได้ไปครั้งนี้เรากระหม่อมจะก็ควักม่อมพอปลอไปหลายวัน
ทำไม
ก็ควักเมียควักลูก เอาไว้กับม่อมพอด้วยนะโอกาสนี้
โอ้นายจะขวากเมียขวากลูก
กับควักไว้กับม่อมพอเพราะผมถือว่าไม่ได้ดูแลตรงนี้
เหรอ
ครับจะก็ใครจะก็ควักม่อมพอไว้ในโอกาสนี้ กราบถวายบังคมเพคะ ว่าไปได้แล้ว นะ กูอยู่บ้านอยู่เมืองนะ กูไปหลายวันไอ้เจ้าป้าลูกป้าไรบุกป้าบุกกรุนลำบาก ไปไหนอ้อนป้าเมียเรานายใต้ห้องนายเตรียมโยนะไม่ไกลปอกก็แล้วกับเมีย เราก็เปรียบจะเหมือนมือตื้อแหลกได้กันไม่ก็ใจป้าไม่ตุ่มมาปอกเขาแล้วก็เจ้าจัดมาจัดเปรต ที่ไปหาแม่ไม่ไปหากี่เกินกูโรลอยใต้ห้อง รำการกับเมียไม่ไกลป้าก็แล้วไปไหนเตรียมโยไปกินนมจีนก็ไม่ไกลป้าเมียก็แล้ว เทเล็กได้กับเราไม่จะว่าปอกแกนได้ รำการใต้ห้องกูนี่ตาเหลือได้กูเหลือกันแล้วค่ะไม่จ่ายพวกเปรตเปรตกูไม่จ่ายงอไอ้รำการใต้ห้อง บัตตี้เจ้าเมืองกูบิดดื้อใต้ห้องเรา บัตตี้
นี่เมียพูน
กับเมียผม
ทำอาชีพอะไร
เมียผมเนี่ย
ใช่
เปิดบริษัท
เปิดบริษัท
กับเปิดบริษัท
ขายอะไร
ใกล้โซดาจ้าตาวิว
เลิกครับซ่าดีไหม
จ้าครัน คือโซดาจ้าตาวิวนี่ก็พอได้เตาก็แล้วไม่เก็ตอิวไม่จะเลือกดา แก่ตาย
ชื่ออะไรเมียพูน
เจอเจ้าเป็ด อะไรนะเจอเป็ดครับบัตตี้คนต่างราชการดิดแหลกแต่งาน
ทำไม
ก็เป็นบัตรเจิญเจิญว่ามานมงคลสมรสระหว่างเป็ดปูน บุญว่าร้อยบรรจูหยอกโขกอยู่เลยนะวะ คือจัดเวทนะ นกกี่ไต
ขี้ด่าอย่างนี้
ขับได้อยู่ปัจเนียได้ทั้งวันได้แก่ไต คือมันไม่ใจยุดได้อยู่นี่ถ้าไม่รับก็ยังได้อยู่ปะนั้น
อย่างนั้น
กับกันนั้นหลังที่ผมไม่โยมได้ควักมาพี่นุ่น
ถึงขนาดนั้น
พระเจ้าค่ะคือเวทนาแก่ใต้ปน นี่เมียผมนี่ผมตื้อว่าต่อไปที่พ่อจัดการไปโก้ยืนเหลืองกับผู้ว่า
ทำไม
ก็กำควันเหมือนจังหวัดสุราษฎร์
ขอคำขวัญเมีย
ครับคำขวัญประจำตัวเมีย
ว่ายังไง
ดาพัวเล่นแกงแลกเหลืองเปือนเรือนไม่อยู่มู่อดอาหารจานไม่เจอเรือเรือนรอกจอกปลอกกลบมดตดในผ้าห่มติดตั้งลมปันข้าวมูกน้ำลายบูจะไล่วิญญาณตีนปนาตานเคยตึงคอ ที่แลอะไรใต้โหก็จะว่าเมียจะว่าพี่จะดิ้นตาพี่อยู่ปะนั้น ฉันทำไม่ได้ลูกกันที่จะเหลือกันแล้วพระองค์เอ้ยจะไม่ใจยากโยแก่คนเปรตเปรตปานนี้ ตุกจริงกับเราไม่เคยเห็นความดี ไม่เห็นความดีเปลือ อันใดตั้งแต่ได้ไม่เม็ดกับมึงแปรแกงกับกู เล่นนักหน้าเล่นแกงหันใจจักตีไม่รู้จัดเวทนาแก่ใต้ปน เราเล่นแกงกับเราเล่นหน่อยๆเผื่อวันหนึ่งกูไม่ใจเล่นมาก เนี่ยอย่างดีกับกูเล่นแก่ จิบหยีจิบอย่าบงนี่ลุยแล้วเลยวันนึง ไม่เล่นปลื้อตั้งเก่า รำคาญแกตายเราเล่นแกล้งกันป้านายไปจับเมียเอง พอกูไปนอนโรงพักแกจุนมันไม่ไหม ห้าเรื่องยายเมียติดร่างหรือเมียเอิญล่ะกูไม่จ่ายปรำได้ก็แล้วหลัน ไม่จะปัดนูปันนี้น้องจูเล่นแกงกันเล่นเล่นนี่มันพอดีนี่มึงเหวอกว้าวอยู่ แต่บุกแกงพวกอยู่บ้านจะรู้เรื่องจริงเวทหน้าแกตายมึงเลยตอนนี้กู ไอ้นี่คุยแกในรุด พี่น้องตักไล่จำเมียเคยเล่นแกง อะไร พวกแหน่กล้องดีให้ แหน่กล้องดีให้ก็พูดแต่เมียเล่นแกงอะไร ตองกาตาเวลาเมียลบมาตึงบ้านพอเมียนั่งหรือเมียนอนแนวมือหลูบัวตบลูกบนหัวแล้วตองปุดตั้งเหลือแกงตำมังเหลือแกงจังกังเหลือแกงถ้าไม่เหลือกูแทงแล้วไอ้ตายกาวง จริง ไอ้ตากูไม่เลิก กูไม่เลิกใจมาตรการกันเด็ดขาด ตีตั้มเปลือ เวลามึงกินข้าวกูไม่ให้นอผักนอลูกแตงลูกตัวกูวายหมด ให้กูนอไรอะวะ ให้นอไป ไปนอได้อะ เออ ตัวไหนอะ ดอกจิกกันนะ ดอกจิกกูควันควันกลมๆนั่น ทำไมแกงกัวโปดำกูรักหม้อหลายเปรต รำคาญตุกจิ้งเว้นเตือนก็เบื่อบาเจ็บปลากัด เราก็ตั้งไปเจอปลาตู้ให้ลูกตั้มมาตัวตาได้กว่าตัวอาจิบแม่เอ้ยเป้งว่าปลาตู้ตัวอาจิบ เว้นเตือนว่าปลากัดตัวรอยต้องเรามาจากกอบโลนอยู่ ไม่เรียกว่าซื้อปลาตัวลูกได้ติ้มน้ำจูบปลากัดตายว่าได้ติ้มบางๆกูตาบเลยดิ ด่าแก่ไต ปรำได้เรื่องเบลอ มึงเนี่ยตัวกัดหลับกูเบลอ
เอาทำไมต้องเถียงกันอย่างนี้
ก็พยานตูดกับตอนหน้าบ้านหลังรอบเมียจักตีโจเจ้าเมือง จริงพระองค์อย่าตกใจ กูแต่ไม่ได้ตกเบอร์แต่ได้โจ้ยเพราะมึง จริงชาติคนเราเนี่ยก็บอกแล้วว่ากินเมียมันไม่จมปุง มึงจำได้ไหมวันนั้นมึงเตะว่ากู ไม่ควันกูนอนตั้งคืนแล้วไม่ควันเลย จักตีที่ว่าเจ้าตึงมึงยกขึ้นเข้าห้องน้ำกูไม่เตะตำปลื้อกูเดินตามไปเลยเพื่อที่ว่ามึงแกบื้อพอไปตึงช่วมแต่มึงเหี่ยว แต่กูไม่เตะตำปลื้อกูนุกนุกแต่กูแกที่ พอมึงเหี่ยวกูแกที่ฮันนี่พอเหี่ยวเจ็ดตอนจ้องที่88จริงกูเจอที่88วันนั้นที่ออก88ที่จำได้ไหม จริงพิษที่มึง แล้วพี่ได้ตีเรา แต่ถ้ามึงตอดก่อนเหี่ยวแล้วกูไม่โตกแล้วเหรอ เจอเบอร์ที่ตอนเมียก็ไปเจ้าแกเบอร์ก็แล้วกูแหละแหละ รำคาญแล้วโยกับพวกบานี้ ไม่อ้อนไหนไปไหนเราไปเซเว่นกันตามไปตุบ ใจเลยนะ เกลียดเลย จอบป้าลูกเตี๋ยวเซเว่นจอบนักหน้า ไอ้ลูกก็เล่แต่ตุราตัด ว่างนี้จอบเล่แต่นั่งอย่างนั้นไอ้ไรว่างนี้นั่งแล้วก็ติโกเก็บเก็บ ไอ้ไรแก็บแก็บ ลูกกัด แก้เปลือไม่แก้เปลือปักลูกกู คือว่างนี้ลูกกัดจอบนักหน้า อย่าย้อนในลูกแต่ปลือขนาดน้ำในบ่อยังเป็นบ่อไม่รู้จักอีตักหมึก ไปเจอน้ำพองนู่นมากินว่างนี้ แล้วลูกแต่เดินตองน้ำดื่มคุณภาพน้ำตราจิงวะ น้ำดื่มคุณภาพน้ำดื่มตราจิงไอ้เด็กจำรู้เรื่องวันนั้นกูพาไปในป่ายาง เดินเดินกูเก็บยางตอนตีจ้ำพอดีหิวเกรงมาพอหูคุณภาพหูตราจิงวะ ไม่โตหูตราบองล่ามจอม่อมได้ไตสักที จะบายไตกูแหละก้าวแต่เจเว่นหรือพอแล้วไปได้นักหน้าเจเว่น จะไปเจอกล้องใจยันมั่งเลยพี่พูดเนอะ เราคนยิ่งยิ่งเจเว่นก็พูดปลอกูจอบก็แล่งปลอปลอง บาติดเจเว่นม่อมพออันวันก่อนป่วยเหลือกตีแล้ว
นายพูนจะเลิก
กลับเป็นยังไงวิบหลังไปเจเว่นนั้น ก็ไปก้าวเจเว่นที่ก็แล่งติดเจเว่นเจเว่นวันนี้ค่ะจะรับอะไรเพิ่มไหมคะ ผมพอกินข้าวเสร็จพอกินข้าวเสร็จอยู่บ้านพี่ปูนเจเว่นวันดีค่ะ จะม้วนไปจากจังมองไหมคะ จะรับต้มเพิ่มไหม แรงติดเจเว่นหมด
อย่างนั้น
ครับเห็นจริงเวทนาวันนั้นจูนข้าวบ้านผมนั่งหลับเบียดอยู่จูนมาตึงจับตัวผมจีผมไว้คน หันจูนมาต้องคนในคนนึงขึ้นไปหาเมียในห้องพอขึ้นไปหาเมียในห้องทีนี้จูนมันจัดการข่มเหงเมียผม
เขาเรียกข่มขืนไม่ใช่เหรอ
ข่มเหง
เขาเรียกข่มขืน
ไม่ตอนนี้เตี้ยงแต่ผมเห็นมันเองก่อนต่อคม
เอาเถอะ
ครับ ทีนี้ไม่กว่าว่าจูนจัดการข่มขืนเมีย พอว่าโจรเจ็ดจับเรียบร้อยพอโจรเอาก้อยไว้ตรงนั้นเมียแลกเงินกำหนึ่งผมรำปลือ
เมียว่ายังไง
เมียว่าเจเว้นหวัดดีค่ะโอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ เชิญใครเชิญโจรเมาเหล้า คนกันไม่เปลี่ยนบันดีบาปนันใจ แต่ตุกจริง อันโยเต็มเมียเราตั้งเป็นรวยตำปลือแล้วเพราะฉะนั้นม่อมพอกเรากระม่อมก็ควักลูก หาควักเมียไปด้วย ไม่ฉันไม่บาฉันไม่ได้ปรำฉันไปกับตึนตัวเดียวใจ กูได้รู้แต่ไปพ่อแม่ไม้ตรงนั้นไม่ลบเหล่า กูไม่แจกกูปรำได้เห็นว่าอีหลึก ทำปลื้มมันแล้วพี่ได้กันแล้ว ให้โลกโยนี้ต่อเดียวใจไอ้ ควักไว้ต่อเดียวใจเราไปกัน
เอาแต่นั้นลูกของนายพูนฉันจะให้นางสนมเป็นผู้ที่ดูแลให้ มาด้วยหรือเปล่า
กับนู้นจะเดินอยู่โน่นตรงนู้นเจ้าวัด จะเดินเล่นอยู่เดียวใจ อ่อนนัวมาแล้ว
เราเองจะยินดีนะช่วยเหลือทางด้านเรื่องนี้ ดูแลเป็นธุระให้ โอ้นี่ลูกอย่างนั้นเหรอ นี่ลูกพูนเหรอ
ฮะ
ฉันถามว่านี่ลูกพูนเหรอ
มันจื้อจึงพอพูน พอนุ่มพูนแม่ใจลูกพูน
คือฉันหมายความว่านี่ลูกพูนเหรอ
มาไม่ได้ดอกปูนพอดอกปูน
ได้ชื่ออะไรเธอ
ชื่อแป้ม
ชื่ออะไรนะ
ชื่อแป้ม
ทำไมชื่อแพรม
ไม่แล้ว
บ้าเปื่อกัน เม็ดแล้วกำแพรม กล้องแก่ไต นะจริงเวทนาเขาเดี๋ยวกล้องเป็นต่อไปจะต้องมีความรู้เรียนหนังสือหรือยังลูก
เรียนแล้วจับ
เรียนหนังสือแล้ว
จับ
ดีมาก และตอนนี้ ต้องรู้จักประหยัดนะสอนให้ลูกประหยัดเสียบ้างดิพูน จำไว้นะลูกเบ้าพอ ต้องประหยัดต่อไปหน้าได้เลือดทางพอตองให้กว้างเคยจำไหมมีจะลึงพึ่งบรรจบให้กระบาด
ใจอาจารย์จะไปเพื่อเรื่องอะไร
บ้ามันปอมมันเนี่ย
รำคาญแก่ไตลูกพี่เลย อย่าดื้อกับเราไม่ใจดูกว้าง ไปกี้ในวงไฟกูวิปีไตตีตี เด็กกูจำกี้ในวงไฟไปจี้ในร้านก็ต้มมาดีเป็ด
อ๋อแม่ใหญ่เปรตแม่ แม่
แม่จะแม่นะ
อย่าดนไม่ได้เป็นเด็กเป็นเล็ก
ตูเป็นคนไม่ใช่เป็นเล็ก
อ๋อยันตึงก่อนตะวัน ป้านปือเล่งไม่ใจดูกว้าง ต้องรู้มีความสามารถนี่โตขึ้นอยากจะเป็นอะไร อันไหนแปลมโตขึ้นอยากเป็นอะไร
โตขึ้นหน่อยอยากเป็นกำนัน
อยากจะเป็นกำนัน
พระเจ้าค่ะ
คนที่เป็นกำนันมันต้องมีฐานเสียงบ้าปือ ที่เป็นกำนันปือเราไม่ใช่เกิดมีฐานเสียง
มีกำนันไม่ใช่ต้องมีฐานเสียงนี่พอ
ทำเพื่อ
ไปโรตัส จื่อก็ไงขอบจำพันบาทเดี๋ยวคุณจะได้รับบัตรกำนัน
บัตรกำนัน รำคาญ ไปปอนไป รำคาญกูเลยยับเตี้ยเจน
กันเตี้ยเจนก็อุ่นน้ำแกงกินกับข้าวเลย
พอดุมจีนแล้ว
พอโตจางนิด
ให้เราก็
โตจาง
เอาไปหน่อย
ไปกินไปกินตามิม
ให้เราก็
กินนุ่มตามิม
นุ่มไรตามิม ก็อยากไปตามุม
เจอไปตามุม
ไปนะไป
ก็ตังอีทิพ
ไม่มีตังอีทิพ
กันนั้นต้นตังอาทิพ
เอาอาทิพยัง
ผมกะบาแล้วจ้า ตังอีทิพไหมตังอาทิพยัง
เนี่ยใบอาทิพยังแล้วอีทิพกูน้อยอ่ะ บ้ากัน เอาเดินทางแต่เพื่อจะไปประกาศข่าวเรื่องนี้และไปสืบหาคว้าชายตกลงนางเป็ดไปด้วย
พระเจ้าค่ะฉันไปกันไปครับตอนเดี๋ยวใจต้องติดตามแฮปปี้ปูนไปจ้ากลัวจะไปม่วงกับแม่ไม่ล่ะกับฉันเชื่อไม่ได้ค่ะ
เอาก็ไปแต่งั้นดูแลกันได้ดีพระเจ้าข้าม่อมพอเรากระหม่อมจะ ก็กราบถวายบังคมลาพระเจ้าค่ะโชคดีพูน
แหม่อมฉันเองกราบถวายบังคมลาเพคะ